ทีละคนดีไหม หรือมาดูพร้อมกันอ่ะ มาดูอันนี้เรามาดูช้าๆ วันแรกนี่ครูจะไปช้าๆนะคะ e ใช่ไหมคะ e e e นะคะ ตัวนี้อ่านว่า e ค่ะ e แปลว่าเสื้อผ้านะยังไม่ต้องจดก็ได้ให้ลองสะกดพินอินเฉยๆ ต่อไปเอาละอันนี้เป็นสระที่มันมีลักษณะพิเศษหน่อย เป็นพยัญชนะกึ่งสระนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า e ตัวนี้ w ออกเสียงว่า u นะคะ เพราะนั้น e ตัวนี้สระก็คือ e เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะนั้น e e ก็เป็น e เสียงหนึ่งก็ e ใช่ไหมคะ ต่อไปลองดูเลขห้าเลขห้าเลขห้า W มันออกเสียง u สระก็ u เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่เสียงที่สามอ่าเราซื้อจะทำตารางศักดิ์สิทธิ์ไว้ ตารางศักดิ์สิทธิ์เวลาคิดอะไรไม่ออกเขียนเลขทิ้งไว้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อู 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 อ่า ได้ละเลขสามใช่ไหมคะ เสียงสาม อู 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 นะ ถ้ามันครบสี่มันจะออกเป็น อู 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 แต่อันนี้เป็นเสียงแค่สาม เพราะนั้นเวลาเราจะ เวลาเราจะผันเสียงวิธีง่ายที่สุดเราก็ มาตรงนี้เลย อู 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 เลขห้าอ่านว่า อู นะคะ อู ห้า อู ต่อไปน้องปลา มาดูน้องปลา อือ อือได้แล้ว อือค่ะ ต่อไปหู อ่ะ เออ นะ เออ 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 อ่านว่า เออ เออ จำไว้เวลากินข้าวอิ่มๆแล้วไปเออใส่หูเพื่อนใช่ไหมเออนะคะ เออแปลว่าหูค่ะ ต่อไปโอเคนะ อี อู อี เออ อืมเอออ่านได้ละ เห็นพินอินอ่านได้ละนะ โอเค ทีนี้ <laughs> อันนี้มันจะช้าหน่อยเพราะมันเป็นพินอิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ติดลมบนเลยชิว มาดูปากกาอ่านออกเสียงว่ายังไงเอ่ย พยัญชนะปัวสระอี เสียงที่สามปัวอี ปี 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 อ่านว่า ปี น้องแมวไม่ต้องบอกแล้วล่ะ เมาใช่ไหมคะ ต่อไปเกาะอ่าเกาะกลางน้ำเกาะก็สระเอาเหมือนกัน แต่พยัญชนะเตอ สระเอา เสียงที่สาม เตา เต่า เต่าอ่านว่าเต่าใช่ไหมคะอ่าคนจีนจะไปเกาะเต่ามีงงนะคะเกาะเต่าเขาจะบอกว่าเต่าเต่าเลยไปเต่านะเต่าแปลว่าเกาะนะคะเกาะนะเกาะว่าชี่เต่าเต่าฉันจะไปเกาะเต่า นะ ต่อไปพยัญชนะเฮอสระอูอาอันนี้วานะคะออกเสียงวาเฮออูอาฮวา อาฮวามู่หลานใช่ไหมคะฮวานะฮวาแปลว่าดอกไม้นะมู่หลานฮวานะฮวามู่หลานนะ ต่อไป จี สระอีเสียงที่หนึ่งก็ อีเหมือนกัน G E G นะคะไก่นะคะไก่ G แปลว่าไก่ พอดูเลขเจ็ด G ชี C อันนี้ ชี E ชี อ่าเลขเจ็ด ชี G ชี ค่ะมาดูรองเท้าพยัญชนะ C E เซีย เสียงที่สองใช่ไหมคะเซีย เสีย ใช่อ่านว่าเสียรองเท้าเสียไปซื้อใหม่เสียแต่อันนี้มาจากสระอย่างนี้ค่ะ เว นะคะอ่านว่าเว นะคะ C เวเช เสียงสามเช เฉ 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 นะเฉแปลว่าหิมะนะหิมะเฉ หิมะนะคะเฉ เฉเฉ หิมะตก ผ่านไปนะคะ อ่าโอเคอันนี้ลองสองคำบ้าง มาดูกาแฟ ไข่ กาแฟ เราลองดูกันคืออาคาฟอเอเฟอ่านว่าอะไรคะอ่าคาเฟคาเฟนะคะคาเฟ คาเฟ ต่อไปโคล่าอ้าวคือเออ อ่าคือเขือเขอเลอ เลอเหลอเหลอเลออ่านว่าเขอเลอ อืมเขอเลอค่ะต่อไปเป็ดปักกิ่งปัดเป็ดย่างคือเอาเขา อ่าเสียง เขาเขาเขา อ่ายีอายา เข่ายาเสียงหนึ่งค่ะเข่ายา เป็ดย่างเนาะเข่ายานะคะ เอาละหม้อไฟทั้งหลายแหล่หมูทะด้วยสุกี้ด้วยเรียกว่า เฮออูโอกับเกออูโอแต่อันนี้เสียงสามฮัวเสียงสามฮัว หัว หัว หัวกัว หัวกัวนะคะ หม้อไฟนะคะ คนจีนชอบกินหัวกัวนะคะ อากาศหนาวๆไปหัวกัวกันดีกว่าค่ะ มาดูแผนที่นะคะ เตอ พยัญชนะเตอ สระอี ตี เสียงสี่ อันนี้ตีกับทู อ่า ตี ตี อ่า เจ๋งมาก ตี้ ถู อ่า ตี้ถู แผนที่นะคะ ตี้ถู ตี้ก็คือที่นั่นแหละกำเมืองเฮานี่แหละ ตี้นะคะ ตี้ถู แผนที่ อ่า มาดู for a เฟ จี G E G เฟ จี อ่า จัวเฟจี เครื่องบิน จัวเฟจี นั่งเครื่องบินนะคะ เฟยแปลว่าบิน จีแปลว่าเครื่องตรงตัวเลย เฟจี เครื่องที่บินได้ อ่ะ มาดูต่อ เมื่อกี้เมาน้องแมวไปละ แต่นี่เสียงสอง กับปีอ่ะเมา เหมา ใช่ไหมคะ อ่า เหมา ปี เหมา ปี อ่า พู่กันนะคะ เหมา ปี เหมา ปี นะ อ่า ค่ะ headphone เมื่อกี้เรียนหูว่า เออใช่ไหมคะ G E G R G R G ค่ะ อ่า R G headphone นะคะ R G อ่า ตอนนี้ใครใส่ R G อยู่บ้าง อ่ะ 我也ใส่นะ <laughs> โอเค ภาษาไทยปนภาษาจีน